ภูทับเบิกแล้วครับ
เดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่ง เอาถ่ายละ
ตอนนี้เราถึงภูทับเบิกแล้วครับ อากาศที่นี่เย็นและก็หนาวมากครับ
เย็นชิบหาย
ตรงนี้เลยนู่น
นะครับ ที่เราเห็นอยู่
เห็นดาวไหมคะ
อันนี้นะครับ
นั่นคือดาวนะครับ
เป็นสภาพ เอ่อ
ดาวเคลื่อนที่ได้ด้วย
หาพื้นที่ได้ครับ คือที่พักที่นี่เยอะมาก เปิดแสงไฟตอนคืนก็สวยดีนะฮะ อันนี้คือคนขับรถของเรานะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ภูกระดึง
ไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์แล้วใช่ไหม
นะครับ อยู่ที่ภูกระดึงนะฮะ
ดูพูดก็ดึง
เราเดินขึ้นมา
เมื่อไหร่มึงจะพูดถูกทีฮะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าครับเพิ่งถึง คนเยอะมากครับ ทางโหดมาก
นะครับดูที่พักรอบๆนะฮะ
อากาศอากาศดีครับ
อากาศดีฮะมันมืดไปหน่อยนะ
ประมาณสิบองศา
แต่ว่ามันก็โอเค สิบสี่องศาครับวันนี้ น้องออย
โหหนาวมาก วันนี้คงไม่อาบน้ำอะค่ะ วันนี้คงจะซักแห้งนะคะ
ไปบอกเขาสิ นี่ครับมีเต็นท์แต่ละเต็นท์อู้แต่มันมืดนะฮะ
จุดนี้เราไม่อาบน้ำจะมีใครพูดไหม
มองไม่เห็น
ไม่มี
กูพูดเพราะกูอาบ กูด่าเสียเลยมึงคอยดูเพราะกูอาบแน่นอน
เดินนะ
เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันนะครับ
ที่รักถอดไปไหนครับ
ครับ นี่ฮะ ถึงแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าเห็นภาพชัดกว่านี้ครับ อาจจะสวยมากๆนะ คัดก่อนละกัน